สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว รีวิว วิธีการซักผ้านะคะ ขั้นแรก อันนี้เราใส่แฟบไปแล้วนะคะ แล้วก็ใช้น้ำฉีดนะคะ จากนั้นเราทำการตีให้เกิดฟองแบบนี้นะคะ เมื่อเราตีจนเกิดฟองเป็นที่พอใจแล้ว ขั้นตอนต่อไป
ดูด้วยที่คน
หลังจากที่เราตีฟองแล้ว ใช้ผ้าที่เราต้องการซัก ไม่ว่าจะสะอาดหรือไม่สะอาดจุ่มลงไปค่ะ หลังจากจุ่มกดลงไปนะคะ กดกดกดให้มันท่วม เมื่อผ้าท่วมแล้วเอาขึ้นมาเสร็จเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ต้องขยี้ วิธีการขยี้นะคะ ให้ใช้สองมือแบบนี้ประกบกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทำเป็นจังหวะไปเรื่อยๆ ถ้าวันไหนที่เราเหนื่อยเราก็อาจจะทำเป็นสามชาติได้ จึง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 ค่ะทำแบบนี้ วันไหนที่เราเหนื่อยเราก็อาจจะ
เราต้องยืนดูด้วยใช่ไหมใช่ดูใช่ไหมต้องมีคนดู
เป็นจังหวะนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วลองดมดูค่ะ กินหมดแล้วเป็นอันใช้ได้ค่ะ ปิดเถอะ หลังจากที่เราซักผ้าเสร็จแล้วจะเป็นขั้นตอนการล้างนะคะ ขั้นแรกให้จับที่คอมัน จากนั้นยวกลงไปในน้ำแบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ทำการยวกแบบนี้สักสามสี่ทีจนกว่าจะหมดฟอง ปิดก่อนปิดก่อน เอาเด้อ ได้เลยก่อน ตัวนี้มันตัวต้นๆใช่ไหมเนี่ยทำไมแป๊บมันหนาจังวะ ปิดน้ำกัน อ่ะพร้อมนะจะอัดต่อแล้วนะ เมื่อทำการยวดเสร็จแล้วต่อไปเป็นการบิด ให้จับผ้าเป็นสองทบแบบนี้งั้นงั้นงั้น งั้นงั้นงั้น งั้นงั้นงั้น จนกว่าผ้าจะหมาด
สลัดดิสลัด
ยังยังมัดบิดก่อน เมื่อยเว้ย เป็น
สลัดตรงนู้นสลัดตรงนู้น
เมื่อเราบิดผ้าเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปใช้การสลัด วิธีการสลัดให้จับที่แขนผ้ากางขาออกนิดหน่อย พร้อมหนึ่งสองสาม อีกครั้งนะคะ จับตาดูดีๆ พร้อมหนึ่งสองสาม แบบนี้นะคะ เขาไม่ทำแบบนี้หรอ
มีแต่ครู
วิธีการซักผ้า พร้อมยัง
ขอเทสลัดอีกครั้งหนึ่ง
มันเหนื่อยอะ หลังจากที่เราสลัดผ้าเสร็จแล้ว ในการตากทุกครั้ง เราจะต้องทำการปิ้นผ้า การปิ้นผ้าเพื่อให้ผ้าไม่มีสีที่ซีด พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม พร้อมนะคะหนึ่งสองสามจับตาดู นี่ค่ะผ้าที่ปริ้นเสร็จแล้วมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก คือการนำไม้แขวนผ้าแหย่ลงไปที่เสื้อ เพื่อให้เสื้อนั้นมีที่ยึดเกาะดูนะคะวิธีการ กางคอเสื้อออกแบบนี้นะคะ แล้วใช้ไม้แขวนหนึ่งด้าน ยัดเข้าไปทำมุม สี่สิบห้า องศาเพื่อให้ผ้าแห้งเร็วขึ้น จากนั้นอีกหนึ่งด้านวางขนานกับพื้นแล้วยัดเข้าไปค่ะ การที่วางไม้แขวนไม้แขวนขนานกับพื้น มันจะทำให้ผ้าเราแห้งเร็วขึ้นนะคะ จบยัง ยังไม่จบ เดี๋ยวต้องแขวนกัน น้ำเหลือ
แล้วดูราวตากผ้าดิ
ราวตากผ้า
เมื่อเรานำไม้แขวนแขวนเข้าไปแบบนี้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนที่สำคัญ คือการนำผ้าไปตาก การตากผ้านั้นจะต้องวางผ้าในลักษณะตั้งฉากกับพื้น และวางลงไปในแนวขนาน ปล่อยผ้า แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้น รอสองนาทีผ้าแห้ง ปิ้ง เราตากขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเพื่อให้ผ้าแห้งเร็วขึ้นอีกหนึ่งนาที เราจะทำการตากขั้นตอนที่สอง วิธีการยืดแขนให้สุด เดแขนไป คล้อง ปล่อยมือ แบบนี้นะคะ ถ้าดูไม่ทันดูอีกครั้ง วิธีการยืดแขนให้สุด เดแขนไป ทำการคล้องและปล่อยมือ สำหรับวันนี้คลิปดีๆมีสาระก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ